สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่สวน เงาะนะครับ เป็นสวนเงาะของป้าผมเอง เป็นสวนเงาะอายุประมาณ 3-4 ปีนะครับ ให้ผลแล้วนะครับ ติดลูกแล้ว เป็นสวนของป้าเหมียวนะครับ ป้าเหมียวกับลุงสุข อยู่ที่ สวนทวงนะครับ จังหวัดสุโขทัยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยครับ ครับมาดูต้นนี้กัน ต้นนี้ประมาณอายุประมาณ3 ปีนะครับ ก็ดกพอใช้ได้นะครับต้นนี้
Okay.
แต่ลูกยังเขียวอยู่ ดูนะครับ ต้นนี้ก็ดกนะครับ เป็นเยอะมากเลยครับต้นนี้ เดี๋ยวต้องมีโปรเจกต์จริงๆแล้ว ทำสวนเงาะ แข่งกับป้าเหมียว โอ้โห เยอะมากเลย ต้นนี้ถือว่าดกเลยนะครับต้นนี้ ปีนี้น่าจะได้หลายตังค์อยู่นะครับค่าเงาะ
Okay. Yeah.
ดูสิครับ ดกเลยต้นนี้ ดูสิครับ100 กว่าต้นนะครับ ต้นนี้ก็ติดอยู่นะครับ ติดเกือบทุกต้นนะครับ นี่ครับ ต้นนี้เพิ่งออกดอกนะครับ ต้นนี้เพิ่งออกดอก แล้วก็ติดลูกเล็กๆอยู่ น่าจะมีหลายรุ่นอยู่นะครับ ดูนะครับต้นนี้ก็ดกเหมือนกันนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โ
มันย
นี่ก็ดกเหมือนกัน เป็นสวนผสมผสาน ทุเรียนกับ เงาะนะครับ เห็นแล้วอยากได้เลยนะครับ โอ้โห สุดลูกหูลูกตา นู่นจะเป็นกาแฟนะครับ นู่นจะเป็นทุเรียนนะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นต้นเงาะอายุประมาณ4 ปีนะครับ ก็จะเห็น ว่าลูก ก็ดกพอใช้ได้นะครับ อันนี้อายุประมาณ4 ปีนะครับต้นนี้ ดูต้นนี้กันนะครับ ต้นนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับติดลูก อันนี้ก็ประมาณ4 ปีนะครับ สวยมากนะครับ มีประมาณ100 กว่าต้นน่าจะถึงครับ เดี๋ยวต้องมีโปรเจกต์ทำสวน เงาะกับเขาบ้างแล้วครับเห็นแล้วใจขึ้นนะครับ ถือว่าดกนะครับต้นนี้ เงาะนี่ทนแรงนะครับ เดี๋ยวถ้ามันสุกผมจะมาถ่ายอีกทีนึงนะครับ
Okay.
ดูครับความดก โห ดกจริงๆ ครับไปดูต้นอื่นกันนะครับ ดูต้นนี้ต่อ ภาพไปไกลนะครับ นี่ถ่ายตอนกลางวันเลยครับร้อนๆเลย อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงนะครับเป็นสวนผสมผสานนะครับ อันนี้เป็นมะม่วงโชคอนันต์ นี่ก็โชคอนันต์เหมือนกัน นี่ก็โชคอนันต์ นี่สับปะรดนะครับ นี่เป็นสับปะรด เนี่ย หญ้าคุมไว้ ครับต้นนี้ก็ดกเหมือนกันนะครับ นี่ครับเป็นดอกก็มีมันมีหลายรุ่นนะครับเงาะ ต้นนี้ก็ดกเหมือนกัน ดูสภาพรถครับโอ้โห ข้างบนจะเป็นทุเรียนนะครับ มาดูต้นนี้ครับ ต้นนี้นี่สวยนะครับ ผมว่าประมาณ3 ปีนะครับ สวยนะครับต้นนี้ สวยแล้วก็ดกด้วย ดูแลง่ายด้วยครับ สวนผมปลูกไว้2 ปียังเป็นลูกเลยนะครับ อันนี้เป็นกาแฟนะครับ พันโรบัสต้า นะครับ เราดูว่าทุเรียนของป้ามีกี่ต้นนะครับ อันนี้ แกได้เสียบข้างไว้นะครับเสียบข้างไว้ เสียบข้างหมอนทองไว้นะครับกิ่งพันหมอนทอง อันนี้เป็นกาแฟโรบัสต้านะครับ ส่วนมาก เขาจะปลูกโรบัสต้ากันนะครับ อันนี้ต้นทุเรียนเล็กครับ ประมาณปีหนึ่ง แล้วก็ นี่ครับ เสริมรากไว้ด้วย เสริมรากให้โตนะครับ ก็มีกาแฟปลูกไว้เยอะเหมือนกันครับ นี้ ทุเรียนหมอนทองนะครับ ออกดอกแล้ว ติดลูกแล้วด้วย นี่เป็นแท้งใส่น้ำนะครับ นี่เป็นทุเรียนเพิ่งต่อนะครับ อันนี้ต่อติดแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แตกใบอ่อนแล้วนะครับ อันนี้แสดงว่า เสียบข้างติดแล้วนะครับ แตกใบอ่อนแล้ว นี่นะครับ แฝด ทุเรียนต้นเล็ก อันนี้ก็เสียบข้างได้ประมาณตัดตอแล้วประมาณ ปีกว่าๆแล้วครับ เห็นไหมครับหมอนทอง ส่วนนู้นจะเป็นห้างอาแต๋วนะครับ เป็นสวนของอาแต๋ว
โอ้พระเจ้าจอร์จ
สวนอาแต๋วก็
มันยอดมาก
สวยเหมือนกันนะครับ ติด ปีนี้แกว่าติดลูกหลายหลายต้นอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นของป้าเหมียว นี่จะเป็นทุเรียนของแกนะครับ สวนแกก็จะสิ้นสุดตรงนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหอแต๋วแล้วนะครับ นู่นทางหอแต๋ว ทุเรียนก็สวยเหมือนกันนะครับหอแต๋ว เป็นลูกหลายต้นอยู่เหมือนกัน ดูนะครับ หอแต๋วก็เป็นหลายต้นนะครับ อีกประมาณ 3-4 ปีนี่โอ้โห ติดลูกเยอะเลยนะครับ ปีที่แล้วได้กิน 3-4 ลูกมั้ง อันนี้ก็จะเป็นต้น ทุเรียนที่เสียบข้างไว้นะครับตัดตอแล้วประมาณปีหนึ่งครับ สวยเลยนะครับหมอนทอง เขาจะใช้ต้นพื้นเมืองแล้วเสียบข้างได้กิ่งหมอนทองนะครับ ต้นนี้ก็ต่อติดแล้วนะครับ เห็นไหมครับต้นเล็ก เสียบข้างติดแล้วหมอนทอง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันครับ ดูทางสิครับ ถ้า ล้มมานี่กิ้งลงไปข้างล่างนู่นนะครับ ลูกทุเรียนนี่รอเก็บอยู่ข้างล่างได้เลยครับ ความชัน จะเป็นภาพมุมสูงนะครับ ของสวนป้าเหมียว เดี๋ยวพาไปดูทุเรียนกันนะครับ ที่ติดลูกแล้ว ครับเราก็มาถึงต้นที่ติดลูกแล้วนะครับ ทุเรียนของป้าเหมียว ดูว่ามีกี่ลูกนะครับต้นนี้ ก็มี ชุดที่สองออกมาดอกออกมาด้วยนะครับ โอ้โหมี3ชุดเลยนะครับ อันนี้เป็นชุดแรกนะครับลูกใหญ่แล้วนะครับ ดูขนาด อันนี้จะเป็นรุ่นสอง รุ่นสองนะครับ รุ่นสอง รุ่นสอง อันนี้เป็นรุ่นสาม อายุในประมาณ 5-6 ปีครับต้นนี้ ต้นข้างล่างก็โตอยู่นะครับแต่ไม่ติดลูกครับ ครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับการมาดูสวน เงาะและสวนทุเรียนของป้าเหมียว เดี๋ยวให้มันสุกเดี๋ยวผมจะพามาดูใหม่นะครับ